คุณผู้ชมคะดูเหมือนว่าปีนี้จะเป็น top form ของผู้หญิงนะคะเพราะว่าอย่างในสหรัฐอเมริกาก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่คุณฮิลลารีคลินตันจะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปแต่ในอังกฤษล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้เขาก็มีการลงคะแนนเสียงเลือกหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมซึ่งก็ปรากฏว่าผู้เข้าชิงทั้งสองคนก็เป็นผู้หญิงทั้งคู่สิ่งที่น่าจับตามองก็คือผู้ที่ชนะค่ะจะเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนต่อไปของอังกฤษแหละค่ะนางเทเรซา เมย์รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของสหราชอาณาจักรและนางแอนเดรีย ลีดซัมซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานทั้งคู่ได้ลอยลำเข้าชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมแล้วหลังจากที่นายไมเคิล โกฟซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมหลุดโผเพราะว่าได้รับคะแนนโหวตน้อยที่สุดในการลงคะแนนเสียงครั้งที่ 2 ที่เกิดขึ้นค่ะทางฝั่งของคุณเทเรซา เมย์ได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับ1คะแนนก็สูงถึง199คะแนนค่ะตามมาด้วยอันดับที่ 2 ก็คือคุณลิซัมที่เพิ่งจะเข้ามาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปี 2553 ที่ผ่านมาเธอได้คะแนนไป 80 คะแนนและอันดับที่ 3 ก็คือนายโกฟผู้ซึ่งเสนอตัวลงแข่งขันชิงหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะทางด้านของคุณโกฟก็ออกมาประกาศสนับสนุนคุณบอริส จอห์นสันอดีตนายกเทศมนตรีกรุงลอนดอนซึ่งเขาก็ได้ถอนตัวไปในที่สุดได้คะแนน 46 คะแนนเท่านั้นจึงถูกตัดสิทธิ์ไปเพราะว่าการลงคะแนนรอบ 2 จะคัดให้ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดเพียง 2 คนเท่านั้นเพื่อไปตัดสินกันโดยให้สมาชิกพรรค 150,000 คนลงคะแนนเลือกผู้ที่ส่งบัตรคะแนนทางไปรษณีย์ก่อนที่จะสามารถประกาศผลได้ในวันที่ 9 กันยายนนี้แหละค่ะ ผู้ชนะก็จะได้กลายเป็นรัฐมนตรีหญิงคนต่อไปของอังกฤษนะคะต้องรอติดตามชมค่ะว่า 9 กันยายนนี้ในที่สุดแล้วใครจะได้รับตำแหน่งนี้ไปเลยค่ะ